ให้เช่าคอนโด Escent นครราชสีมา ติดเซ็นทรัลนครราชสีมา มีคลับเฮ้าส์ สระว่ายน้ำ อยู่ตึก A ชั้น สิบ ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ ให้เช่าเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท